ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้สำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดช่วงนี้โสดไปก่อนนะคะ คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็เบื่อหน่าย อาจจะเคยเจอปัญหาอาจจะเคยมีเรื่องเสียใจมาก่อนนะคะ กับปัญหาครอบครัวนะคะ คุณเลยยังแบบไม่อยากจะสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ โสดไปก่อนนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ระวังจะมีเรื่องให้เสียใจระวังสุขภาพของคนรักของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยนะคะ ช่วงนี้คุณรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจนะคะ ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายใจนะคะ คิดเรื่องเก่าๆ คิดเรื่องเดิมนะคะ คิดเรื่องปัญหาเดิมๆนะคะ ระวังปัญหา ระวังจะมีปัญหา มีปากมีเสียงกัน ระวังทะเลาะกันนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีเหลือง สีฟ้า สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 423 นะคะ 423 นะคะ แล้วก็ 84 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ